Honda Accord Hybrid นะฮะตัว Minor Change คันนี้ราคาหายจากป้ายแดงไปล้านกว่าครับ ต้องบอกเลยว่านะฮะในโฉม Minor Change นี้เนี่ยนะฮะสวยและที่สำคัญเลยเป็นรถที่ราคาพอเป็นมือสองแล้วจับต้องได้ แล้วที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือประหยัดน้ำมัน ใครหาอยู่นะฮะดูคลิปนี้ให้จบนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมรีวิวทุกซอกทุกมุมเลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์ วิสารออโต้คาร์นะฮะอยู่กับรถเข้าใหม่ครับวันนี้มากับ Honda Accord นะฮะ Generation ที่ 9 นะครับนี่คือ 2.0 Hybrid ครับปี 2018 ตัว Minor Change นะฮะท่านผู้ชมเป็นตัวรองท็อปนะครับตัวท็อปเนี่ยนะฮะจะเป็นตัวเทคหลังคาซันรูฟนะฮะแต่ตัวนี้เป็นตัวรองตอนที่ออกห้างป้ายแดงนะฮะ 1,659,000 บาทวันนี้ผ่านไปแล้ว 6 ปีนะฮะเลขไมล์ใช้งานไป 150,000 กิโลนะฮะค่าเฉลี่ยในการใช้งานต่อปีก็ 20,000 นิดๆนะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะฮะราคาเหลือแค่ 619,000 บาทเท่านั้นนะฮะหายไปล้านกว่านะครับท่านผู้ชมรถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะตัว Minor Change เนี่ยนะฮะไฟหน้าเขาจะเป็น Full LED เต็มระบบเลยนะครับแล้วมีไฟ Daytime ที่เป็นสีออกฟ้าๆนะฮะบ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดไฟตัดหมอกเป็น LED ด้วยครับท่านผู้ชมกระจังหน้าสวยงามนะฮะในโฉม G9 Minor Change เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าโดยรวมเนี่ยเดิมๆก็หล่อเหลาเอาการแล้วนะฮะท่านผู้ชมรถคันนี้เนี่ยนะฮะสีบรอนซ์เงินเนี่ยดูแลรักษาง่ายนะครับคู่มือกุญแจสำรองอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชม book service มีมาให้ด้วยนะครับคันนี้ step ต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างเริ่มจากห้องเครื่องยนต์กันเลยครับมาดูกันครับท่านผู้ชมนะฮะผมเปิดฝากระโปรงขึ้นมาแล้วนะฮะสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับเป็นโช้คค้ำยัน2ต้นที่ฝากระโปรงนะฮะทีนี้มาดูความเดิมกันนะฮะมาดูความเดิมที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากลูกยางอยู่นะหมุดอยู่ครบเลยนะดึงลูกยางลงมานะฮะจะเห็นเป็นซิลิโคนนะครับแบบนี้เดิมและเนี่ยสันลอนการขึ้นรูปเม็ดอาร์คเกาะกลุ่มอยู่ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับสติกเกอร์มอกนะฮะลูกยางฉนวนกั้นความร้อนหมุดทุกตัวยังอยู่นะครับแบบนี้สภาพดีนะฮะแล้วก็เดิมนะครับเดิมสนิทเลยแบบนี้นะฮะความสม่ำเสมอของสีด้วยนะไล่เลียงมาจนถึงน็อตยึดฝากระโปรงครับน็อตไม่ขยับไม่แกะไม่ถอดใดๆมาก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชมไล่เลียงมาจนถึงซุ้มโช้ค เห็นไหมครับซุ้มโช้คก็จะมีพวกเม็ดอาร์คเนี่ยนะฮะที่คานเห็นไหมครับชัดเจนเนี่ยเห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ตรงนี้ นี่ไล่เรียงไปเลยจนถึงคานด้านหน้า นะครับท่านผู้ชมเนี่ยเม็ดอาร์คเนี่ยเห็นไหมครับชัดๆเนี่ย แบบนี้เดิมๆไล่ไปนะฮะกระเดื่องล็อกฝากระโปรงนะฮะก้มมองดูคานตัวล่าง นะครับแบบนี้ชัดเจน นะครับและนี่ ด้านขวาเหมือนกันนะฮะจุดตำแหน่งตรงกันเป๊ะนะครับท่านผู้ชม และไล่เรียงไปที่คาน เดิมๆครับแบบนี้ไม่มีชนแน่นอนนี่นะฮะจนถึงซุ้มโช้คนะฮะจนถึงน็อตยึดฝากระโปรง โอเคโครงสร้างแบบนี้เกรด A ครับท่านผู้ชม ทีนี้มาดูเครื่องยนต์นะฮะมาดูเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร นะฮะเบนซินล้วนนะฮะให้พละกำลังสูงสุดเมื่อทำงานร่วมกับ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ215 แรงม้า ต้องบอกเลยว่านอกจากประหยัดแล้วเนี่ยอัตราเร่งดีมากๆด้วยนะครับ ผมสรุปให้เลยนะฮะนี่คือ Honda Accord 2.0 Hybrid นะฮะห้องเครื่องแบบนี้นี่คือรถสวยคัดสภาพเกรด A น็อตไม่ขยับ นะฮะแบบนี้เนี่ยนะฮะ เขาเรียกว่าสภาพนางฟ้าครับ มาต่อกันที่ด้านข้างนะฮะท่านผู้ชมช่วงล้อนะฮะเป็นล้อแม็กอลลอยนะฮะปัดขอบเงิน นะครับตัวนี้มาพร้อมกับยางมิชลินนะฮะ ซีรีส์ของยางตัวนี้เป็น 225/50 R17 นะครับท่านผู้ชมดอกยางสภาพดีมากๆเลยนะฮะ สัปดาห์ที่ 26 ปี 2023 ดอกยางยังลึกๆใช้ได้อีกปี 2 ปีนะฮะสบายๆเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยรุ่นไพมาซี่นะฮะขนยางยังอยู่เลยครับ แก้มด้านขวามีสัญลักษณ์คำว่าไฮบริดอยู่นะครับแล้วก็กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวมือเปิดนะฮะมาพร้อมระบบ Smart Entry นะครับคิ้วกระจกทั้ง 4 บานตัดด้วยโครเมียมสวยงาม เส้นสายในการเดินด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่าเจ้า Accord G9 เนี่ยนะฮะตัว Minor Change เนี่ยนะฮะดูสวยหรูมากๆครับ มาต่อกันที่ประตูบานแรกครับพาดูโครงสร้าง ตะเข็บนะฮะเดิมๆเนี่ยลูกยางนะครับซิลิโคนนะฮะเนี่ยรอยยาแนวต่างๆนะครับผมดูรถมาเยอะนะฮะจนรู้เลยนะครับแบบนี้เนี่ยนะฮะซิลิโคนเดิมๆเห็นไหมครับสันลอนการขึ้นรูปความสม่ำเสมอของสีนะฮะและไล่เรียงไปนะฮะจนถึง แป้นวางเท้า นะครับแผ่นเข้าไปนะฮะให้เห็นว่ารถของผมไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำซับในนะฮะ เห็นไหมครับพรมพื้นต่างๆไม่มีสนิมนะครับไม่จมน้ำไม่ลุยน้ำแน่นอนครับ ต่อมาก็แกะ นี่ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คคมๆเลยท่านผู้ชม เห็นไหม เดิมๆเลยแบบนี้นะฮะชัดเจนครับด้านบนใส่คืนให้เรียบร้อยแล้วก็ดูชายล่างที่เสาบีเห็นไหมครับเม็ดอาร์คชัดๆเดิมสนิทครับแบบนี้นะฮะ ไล่เรียงลงมานะฮะก็จะเห็นเจ้าของเดิมเติมยางไนโตรเจนมาด้วยนะหมุดเมิดเดิมครับที่เสาบี บานที่2นะครับดูเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม ซิลิโคนนะฮะเนี่ยเอาเล็บจิกได้นะฮะไม่นิ่มจนเกินไปไม่แข็งจนเกินไป นะครับเดิม นี่เม็ดอาร์คชัดๆนะฮะ ท่านผู้ชม เห็นไหมครับนี่ marking ยังอยู่เลย ใส่คืนให้เรียบร้อยดูชายล่างตรงนี้มีจุดเว้าสีอยู่ นะฮะเห็นไหมเนี่ยจุดเว้าสีอยู่ เดิมๆครับนี่สติกเกอร์กลมๆยังอยู่นะ ชัดเจน สะโพกก็บางๆนะครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะฮะไฟเบรกไฟท้ายสวยงามนะครับมีสัญลักษณ์ไฮบริด Honda Accord นะฮะชายล่างก็จะมีไฟทับทิมอยู่ นะครับมีสัญลักษณ์ Honda สวยลงตัวครับเปิดดูโครงสร้างเลย นะ นี่ดูตะเข็บ นะซิลิโคนแบบนี้เดิมดูให้ครบทั้งเส้นเลยนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยครับมันแนวเดียวกันหมดมันเป็นวัสดุเดียวกันหมด นะครับร่องน้ำรางน้ำสะโพกเนี่ยรอยเชื่อมสะโพกเนี่ยดูให้ดีนะ ด้านนี้กับด้านนี้เนี่ยนะฮะเหมือนกันรอยเชื่อมรอยยาแนวเหมือนกันเป๊ะครับ นะฮะ ต่อมามาดูที่เก็บสัมภาระท้ายรถนะครับกว้างอยู่นะแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชม รถยังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้ทำความสะอาดมีอุปกรณ์เติมลมฉุกเฉินมาให้นะฮะก็กว้างยัดถุงกอล์ฟใบใหญ่ๆได้เลย นะครับ โอเคมาดูด้านซ้ายของตัวรถกันต่อครับ นี่ นะครับเนียนๆเลยเดิมๆนะฮะรถเกรด A นะครับ ความสม่ำเสมอของสีรถสีบอลเนี่ยนะฮะดูง่าย เม็ดอาร์คเขาคมมากเลยนะ Honda Accord เนี่ย ชัดเจน ชายล่าง นี่ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คชัดเจน นะฮะ ไฮบริดเขาจะมีช่องลมอยู่นะตรงเนี้ย เนี่ย นะฮะช่องที่ลมผ่านไปลมแอร์ผ่านไประบายความร้อนให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าอย่าหาผ้าห่มอย่าหาหมอนอะไรไปอุดตรงนี้นะอยู่ด้านซ้ายนะฮะของประตูหลังซ้ายนะครับท่านผู้ชมช่องนี้เลย บานสุดท้ายครับด้านซ้ายนะฮะมาพร้อมระบบ Smart Entry เหมือนกันเลยนะท่านผู้ชมมือเปิดโครเมียม สวยงาม นี่เดิมๆนะฮะชัดเจนนะครับเอาเล็บจิกได้ผมดูรถมาเยอะนะฮะท่านผู้ชม แบบนี้เดิม แผ่นไปที่ซอก ซอกก็เดิม ต่อมาก็กระดูกงู นี่เห็นไหมครับ ชัดเจน โอเคชายล่างเสาบี นะครับดูให้ครบทั้ง4บานนะอย่ามักง่ายนะเงินอยู่ในกระเป๋าเรา นะฮะก่อนจะควักจะจ่ายออกไปดูให้มั่นใจดูให้แน่ใจและนี่แผ่นเพจครับ นะฮะสีเขียวๆนะฮะหมุดเดิมนะฮะท่านผู้ชมเลขตัวถังนะฮะแชสซี engine เห็นไหมครับ อยู่ครบหมุดเดิมอย่าแกะแปะใหม่นะถ้าเจอแกะแปะใหม่ตรงนี้เนี่ยนะฮะมีรอยบิดมีรอยเบี้ยวเดินหนีได้เลยครับ ต่อมาหลังคานะฮะโอเคมี shark fin ครีบฉลามด้วยสรุปให้เลยครับนี่คือ Honda Accord 2.0 Hybrid ปี 2018 ตัว Minor Change นะฮะบอดี้รอบคันผมดูแล้วนี่คือรถยนต์มือ 2 คัดสภาพเกรด A นะฮะน็อตไม่ขยับเลย นะครับ โครงสร้างสวยแน่นอนผมระบุในสัญญาซื้อขายได้ นะครับรับประกันได้ลูกค้าจะโทรมาขอข้อมูลเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังเอาไปตรวจสอบก่อนตัดสินใจได้หรือจะขับรถคันนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์ Honda ฝั่งตรงข้ามหรือจะสาขาไหนก็ได้นะฮะด้วยความยินดีอยู่แล้วนะครับหรือจะพาช่าง บริษัทรับจ้างดูรถยนต์มือสองมาดูที่เต็นท์ก็ได้นะครับหรือ มาดูที่เต็นท์แล้วขอลองขับก่อนตัดสินใจได้ไหมได้ครับให้ขับบนถนนจริงเลยนะฮะบริการแบบ ผมเชื่อว่าการซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยก็สมควรที่จะได้รับการทดลองเพื่อประกอบการตัดสินใจนะฮะว่าเราขับแล้วมันเหมาะกับเราไหมนะฮะมันมีอะไรที่จะต้อง เพิ่มเติมหรือเปล่าช่วงล่างมันดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาไม่กังวลใดๆอยู่แล้วครับ โอเคครับภายในตกแต่งด้วยสีดำนะฮะท่านผู้ชมสปอร์ตนะครับแผงข้างประตูบุหนังนะฮะตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้กระจกไฟฟ้า นะครับ เนี่ยลายไม้โครเมียมนะฮะม่านข้างมีมาให้นะฮะใหม่อยู่เลยนะท่านผู้ชม เบาะ โอ้โหหัวหมอนนะฮะยังหุ้ม พลาสติกอยู่เลยนะฮะท่านผู้ชมและเบาะหนังตึงเปี้ยมากใหม่ นะครับหนังเดิม นะครับเบลใหม่มาก โอเคเดี๋ยวลองนั่งลงหน่อยนะ Accord เบาะนุ่มนะฮะเบาะแถวที่2นุ่มนะครับ legroom headroom เหลือๆนะฮะมีมือจับมีไฟส่องสว่าง หลังเบาะด้านหน้านะฮะมีกระเป๋าจิงโจ้ นะครับช่องแอร์2ช่องนะครับ ปรับความแรงของลมได้นะครับใหม่ พื้นเพิ้นใหม่มากเลยนะครับท่านผู้ชมที่เท้าแขน นะครับเห็นไหมนี่ ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเบาะหนังนุ่มมากเลย นะครับสภาพดีม่านข้างมีมาให้ม่านหลังไฟฟ้าเสาซีมีแอร์แบ็กนะฮะท่านผู้ชมมีถุงลมนิรภัยมาให้ นะครับเนี่ยที่ หัวไหล่ผมเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยท่านผู้ชมมันจะมีช่องระบายอากาศอยู่นะฮะจากแอร์จากในห้องโดยสารวิ่งเข้าไปเลี้ยงมอเตอร์ไฟฟ้าอย่าเอาตุ๊กตานะฮะหรืออย่าเอาผ้าห่มอะไรไปอุดนะฮะไม่ได้ นะครับท่านผู้ชม โอเครถไฮบริดจะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลัง perfect นะฮะเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งผู้ขับขี่กันต่อครับ มาครับเริ่มจากแผงข้างฝั่งคนขับนะฮะบุหนังนี่สีดำเป็น piano black กระจกไฟฟ้า central lock ล็อกกระจกกระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้านะฮะและนี่ มือเปิดโครเมียมนะตรงนี้ลายไม้ มี memory seat ของเบาะไฟฟ้า2ตำแหน่งจดจำให้ด้วยกันนะครับ ดูเบาะครับท่านผู้ชม เบาะมีด้านหลังนะปรับไฟฟ้าไม่พอนะฮะมีด้านหลังด้วยนะครับเนี่ยปีกเบาะไม่ทรุดท่านผู้ชมดูสิด้ายเดิมหนังเดิมนะครับเนี่ย เจ้าของเดิมน่าจะตัวไม่ใหญ่นะครับ โอเค ลองมานั่งแล้วนะฮะดูแป้นวางเท้าก่อน มามันจะมีเบรกมืออยู่ตรงนี้นะเนี่ยไอ้ก้านเล็กๆเนี่ย อันเนี้ยเบรกมืออยู่นะฮะถ้าเราจะปลดเราก็ มันก็จะดันขึ้นมาเห็นไหมถ้าเราจะเบรกมือก็เหยียบ เนี่ยเบรกมือ นะครับปลดโอเคแล้วที่วางเท้า ซ้าย นะครับเต็มแผ่น นะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งโอเคถนัดถนีนะครับท่านผู้ชมนั่งสบาย นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะฮะหุ้มหนังหนังเดิมนะแล้วก็ตัดด้วยลายไม้ โอเคมี cruise control นะฮะรับสายวางสายเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะครับที่เปิดฝา สลับไปมั่วไปมั่วมาแล้วเนี่ยที่เปิดฝาท้ายที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแค่งัดหรือกดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อธิบายเลย งัด คือฝาท้าย กด คือถังน้ำมัน นะครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าอันนี้เก๊ะใส่ของนะครับปุ่ม parking ปุ่มการลื่นไถลปุ่ม econ ประหยัด น้ำมันนะครับเรือนไมล์ โอเค นี่เดี๋ยวนะดูเรือนไมล์ก่อน นะฮะท่านผู้ชมเรือนไมล์เป็นแบบ สวยงามนะฮะเลขไมล์150,000 กว่าโล 150,000 รถมัน6 ปีนะค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ หาร 6 อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติมากๆครับนะฮะถือว่าใช้ไม่เยอะเนี่ยกำลังดีรถยนต์เนี่ย นะฮะกำลังดีรถไฮบริดใช่ว่าวิ่งน้อยแล้วจะดีนะ วิ่งให้มันพอสมควรพอเหมาะพอเจาะ นะครับนี่คือ ที่ไหนเนี่ย Honda นะครับน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมานะครับเมื่อวันที่ 5วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 5 เดือน 4 วันที่ 5 เดือน 4 เดือนอะไรเมษาปะ เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานะครับท่านผู้ชม โอเค perfect นะครับ ใหม่หมดจดไม่มีตำหนิชำรุดเสียหายปุ่มเปิมต่างๆอักษรอยู่ครบ นะครับเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับดูหลังคาก่อนนะท่านผู้ชม หลังคาเป็นแบบ ไม่มีรอยเจิมรอยยันสะอาดตา นะครับที่บังแดดมีกระจกส่องหน้ามีไฟด้วย นะครับที่ใส่กรอบแว่นอันใหญ่นะฮะไฟส่องสว่าง กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ เสา A มีแอร์แบ็กนะฮะท่านผู้ชมถุงลมนิรภัย กระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกร้าวรอยสะเก็ดหิน นะครับคอนโซลด้านหน้าใหม่นะครับมีหน้าจอ2จอ จอบนเป็นกล้องมองหลังแสดงผลเห็นไหม ส่วนจอล่างนี่ก็จะเป็นพวกมีเดียต่างๆนะครับช่องแอร์2ช่องใส่ CD ได้นะครับ คำสั่งฟังก์ชันเป็นภาษาไทยนะครับถัดลงมาเป็นปุ่ม Engine Start Stop อยู่ตรงนี้สีแดงๆแอร์เป็นแอร์ออโต้นะฮะแยกอิสระให้ซ้ายและขวา นะครับปรับอุณหภูมิต่างกันได้นะครับเนี่ยคอนโซลลายไม้แอร์แบ็กเก๊ะใส่ของ ดูความใหม่ของพรมพื้นของเบาะ ข้างคนขับสิท่านผู้ชมใหม่นะครับคันนี้ใหม่จริง นะครับสภาพดี นะครับคอนโซลเกียร์นะฮะตกแต่งด้วยสีดำเป็น Piano Black อันนี้เป็นเก๊ะใส่ของนะ ฮะมีช่องเสียบ USB นะฮะตรงนี้มีที่ต่อบุหรี่ ต่างๆนะครับ อันนี้ม่านหลังไฟฟ้านะฮะ จะเปิดก็ได้จะปิดก็ได้ แล้วแต่เรานะครับตัวนี้เป็น EV Mode เกียร์อัตโนมัตินะฮะหัวเกียร์หุ้มหนังสภาพดีโหมดการขับขี่มีสปอร์ตให้เลือกนะฮะ และตรงนี้เป็นที่ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำต่างๆที่เท้าแขนเปิดขึ้นมาก็ยังมีช่องเสียบ USB 1 ช่อง HDMI 1 ช่องแล้วก็ Power Outlet อีก 1 ช่องโดยรวมโอเคนะฮะท่านผู้ชมใหม่สภาพดี นะครับ ถือว่าสภาพดีมากๆนะฮะอีกคันหนึ่งไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับ โดยรวมเนี่ยดีหมดแล้วแหละเหลือแค่การขับขี่เดี๋ยวไปลองกันว่าช่วงล่างเป็นอย่างไรนะครับอัตราเร่งเป็นอย่างไรไปกันครับ โอเคครับท่านผู้ชม ผมอยู่บนถนนจริงแล้วนะฮะกับเจ้า Accord Generation ที่ 9 นะครับ 2.0 Hybrid ปี 2018 ตัว Minor Change ออกห้างป้ายแดงแพงมากนะฮะ 1,659,000 บาท โอ้โห เมื่อ 6 ปีที่แล้ว ราคาเอาเรื่องเลยนะ เป็นตัว Minor Change ตัวสุดท้ายด้วยนะฮะ วันนี้ผ่านไป 6 ปีเลขไมล์ใช้ไป 150,000 กิโล ค่าเฉลี่ยในการใช้งานต่อปีก็ 25,000 กิโลอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ รถคันนี้ประวัติอยู่ที่ศูนย์ Honda ครบทุกระยะนะฮะ เรียกง่ายๆว่าใช้บริการจาก Honda เลยนะครับ ถึงแม้จะหมดวารันตีจาก ศูนย์บริการไปแล้วก็ยังเข้าใช้อยู่ ราคาเหลือแค่ 619,000 บาทท่านผู้ชม หายไปล้านกว่า ล้านหลักหมื่นเลย โอ้โห เกินครึ่งนะฮะ หายไปเกินครึ่ง ก็พูดถึงนะฮะ พอมาเป็นมือสองราคาแบบนี้แล้ว มันก็น่าใช้ ถูกไหมฮะ มันน่าใช้เลยล่ะนะฮะ เพราะว่าราคามันหล่นไปเยอะ นะครับ มันเห็นส่วนต่าง มันเห็นช่องว่างเยอะนะครับ และอีกอย่างมันเป็นรถที่สมรรถนะดี เป็นรถเก๋งไซส์ใหญ่ นะครับ ไฮบริดไม่ต้องกลัวนะ ไฮบริดเดี๋ยวนี้แบตเตอรี่ ช่างเมืองไทยเก่งมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งแบตใหม่ๆเลยเนี่ย7ลูก 70,000 นะครับ จากศูนย์เลยเนี่ยนะฮะ ถูกมาก นะครับ แต่เราได้สมรรถนะแบบนี้นะฮะ เราได้รถ segment ใหญ่ขนาดนี้นะฮะ แล้วอีกอย่างอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ย 20 กิโลลิตรเนี่ยทำได้สบายเลย เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ นี่ผมก็คุยจนเพลินไป106แล้วนะท่านผู้ชม มือเดียว เห็นไหม107 108 คุยเพลินไปหน่อยมือเดียวด้วยนะ โอ้เอาแบบพอหอมปากหอมคอ เป็นไงอัตราเร่ง มือเดียวด้วยนิ่งๆเลยนะครับ ลองจำดูช่วงล่างหน่อย104นี่อยู่ ลองเบรก โอเคเลยนะฮะ รถ6ปีนะฮะ สมรรถนะยังดีอยู่มากๆ ราคาดีด้วย ยางใหม่ ภายในสะอาดสะอ้าน บอดี้สวย หา Accord Hybrid อยู่มาดูคันนี้ผมก็ต้องจบแหละ นะครับ เพราะว่าสภาพดีจริง เห็นไหมครับ พอมันเป็นมือสองแล้วราคามันได้อะ น่าใช้ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะท่านผู้ชมไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำมันนี่คือรถยนต์มือสอง ถ้าจะซื้อให้คุ้มค่าก็ต้องดาวน์สูงๆเข้าไว้ผ่อนให้น้อยปี ดอกเบี้ยแพงกว่าป้ายแดง ขึ้นคอสะพานกระโดดไหมนะ105โอเค นะฮะพอขับความเร็วสูงๆแล้วมันมีความมั่นคงนะฮะรถใหญ่ นะครับถ้าเป็นรถเล็กๆเป็นแจ๊สเป็นซิตี้เป็นวีออสเป็นอัลติสเป็นซีวิกก็ยังวิววิวอยู่นะฮะ Accord นี่ก็คือ104 105ก็นิ่งๆ ใครหาอยู่รีบเลยนะฮะท่านผู้ชมคันนี้อยู่ไม่นานครับ 091-5577695 เบอร์ผมโดยตรงนะฮะโอ้โหลืมพูดถึง feeling เลยนะ อารมณ์ความรู้สึกก็นั่งสบายนะครับพวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือเนี่ยศูนย์ปล่อยมือได้เลยนะครับ แอร์เย็นเร็วเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเรียบๆนะฮะไม่มีเสียงช่วงล่างขึ้นมารบกวนใจนะฮะเนี่ยช่วงล่างไม่ดีผมไม่ขับเร็วแบบนี้หรอกนะฮะท่านผู้ชมช่วงล่างดี นะครับอัตราเร่งดีเกียร์ก็เปลี่ยน smooth ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะคันนี้เติมน้ำมันอย่างเดียวครับของเหลวผมเริ่มให้ใหม่หมดนะครับเรียกง่ายๆว่า เอาไปพร้อมใช้เลยนะฮะเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการสปา นะครับการสปานะฮะเช็คระบบไฟระบบแอร์ต่างๆก่อนส่งมอบให้ลูกค้า นะครับ ใครสนใจรีบเลยนะคันนี้อยู่ไม่นานครับราคาขนาดนี้นะราคาแค่นี้ นะฮะปีใหม่ไม่เยอะ นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยราคาสภาพ ประวัติ ผมยก2นิ้วให้เลยครับ Accord คันนี้ ครับท่านผู้ชมและนี่คือ Honda Accord นะฮะ 2.0 Hybrid ตัว Minor Change ปี 2018 แท้ๆเลยนะ บอดี้รอบคันผมดูแล้ว ภายในดูแล้ว ทดลองขับก็ทดลองแล้วดีจริงครับท่านผู้ชมราคาดีด้วย ประหยัดจากป้ายแดงเยอะมากๆนะฮะหารถยนต์มือสองต้องหาให้ได้แบบนี้นะครับโครงสร้างสวยประวัติดี ราคาดีนะครับใครสนใจคันนี้ต้องรีบเลยนะฮะอยู่กับผมไม่นานแน่นอน ผมอยู่สาขากาญจนาภิเษกนะฮะ วิสารออโต้คาร์กาญจนาภิเษกนะครับ ตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้อยู่ก่อนเนติบัณฑิตสภา 100 เมตรนะครับผมอยู่ที่นี่ประจำอยู่ที่นี่สาขาเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะย้ำจุดยืนผมนำเสนอด้วยความจริงใจ มีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับคันนี้แหละดี ราคาดี ประวัติดี